สวัสดีครับ เหตุการณ์ใน nagorno karabakh ก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ พร้อมกับการรายงานความเสียหายอย่างหนักของอาร์เมเนีย ดูเหมือนว่าอาร์เมเนียจะหลังพิงฝาแล้วล่ะครับ รบไปคุยไปเปิดทางเจรจา ส่วนตุรกีกับ azerbaijan นั้นถือไพ่เหนือกว่าในตอนนี้นะครับ ไม่ยอมเจรจา และบอกว่าอาร์เมเนียต้องออกจากพื้นที่เท่านั้นนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าพื้นที่พิพาทเนี่ยเป็นของ azerbaijan ตามข้อตกลงล่าสุดในยุคของสหภาพโซเวียตนะครับ แล้วก็สร้างความชอบธรรมเนี่ยให้กับ azerbaijan เป็นอย่างยิ่ง ไม่มีทางไหนเลยนะครับที่อาร์เมเนียจะคัดค้านได้ แต่ว่าสิ่งที่หลายฝ่ายเป็นกังวลกันก็เกิดขึ้นแล้วครับ เมื่ออาร์เมเนียเสียเปรียบจนแต้ม จนประกาศจะโจมตีเมือง ganja ของ azerbaijan นะครับ ซึ่งก็อยู่นอกพื้นที่พิพาท แล้วมันก็ไม่ใช่เป้าหมายทางการทหารนะครับ เป็นพลเรือน มันแสดงให้เห็นถึงการไร้ทิศทางของอาร์เมเนียนะครับ แล้วก็สร้างความหนักใจเนี่ยให้กับผู้สนับสนุนอาร์เมเนียเป็นอย่างยิ่ง เสียรูปมวยมากนะครับ จากที่เคยจะแพ้คะแนนเนี่ยจะกลายเป็นแพ้นอกแบบหมดสภาพได้ โดย ซี เอ็น เอ็น นะครับรายงานว่าอาร์เมเนียทวิตข้อความว่าเมืองใหญ่ของ azerbaijan เป็นเป้าหมายในการโจมตีของกองทัพอาร์ซักนะครับ อาร์ซักก็คือกองทัพของอาร์เมเนียนั่นแหละครับที่อยู่ใน nagorno karabakh แต่ต่อมาอาร์เมเนียทวิตข้อความว่ายกเลิกการโจมตีแล้วนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียของพลเรือน azerbaijan ที่ไม่เกี่ยวข้อง แต่อาร์เมเนียเนี่ยจะให้บทเรียนกับผู้นำของ azerbaijan แล้วก็ทหารของ azerbaijan ด้วยนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า azerbaijan ยังกลับตัวกลับใจได้ อันนี้ระดับผู้นำทางการทหารของอาร์เมเนียออกมาทวิตข้อความแบบนี้นะครับ ข้อความขู่โจมตีพลเรือนนอกเขตข้อพิพาทเมื่อตัวเองเสียเปรียบด้วยนะครับ เป็นความคิดที่ไม่ค่อยเข้าท่ามากนักก็คงถูกตำหนิมามากมายนะครับ จึงออกมาทวิตข้อความว่าสั่งให้ยกเลิกการโจมตีแล้วละครับ ตอนทำนี่ไม่คิดแล้วครับ ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ของอาร์เมเนียให้เลวร้ายกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ยิ่งสร้างความชอบธรรมเนี่ยให้กับ azerbaijan มากขึ้นในสายตาชาวโลกด้วยนะครับ ส่วน azerbaijan ก็ได้ปล่อยภาพบ้านเรือนนี่ถูกโจมตีแล้วครับ นอกเขตข้อพิพาทที่เมือง ganja นั่นแหละครับ แล้วก็อ้างว่าถูกโจมตีจากอาร์เมเนียทำให้ azerbaijan ต้องปกป้องพลเรือนขนอาวุธเข้าไปหนักกว่าเดิมอีกนะครับ กระทรวงกลาโหมของอาร์เมเนียออกมาปฏิเสธว่าฉันไม่ได้ยิงนะครับ แล้วก็ออกมาบอกว่าจะไม่โจมตีพลเรือนเด็ดขาด เรื่องนี้อาร์เมเนียโจมตีจริงไม่จริงนี่ไม่รู้เลยครับ แต่ว่าอาร์เมเนียทวิตข้อความว่าจะโจมตีพลเรือนก่อนที่เหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะบอกว่ายกเลิกการโจมตีไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ทันแล้วละครับ azerbaijan ปล่อยภาพฟ้องโลกเรียบร้อย เรื่องนี้นะครับอาร์เมเนียแพ้อีกแล้วละครับในเรื่องของสงครามข่าวสารกองหนุนของอาร์เมเนียเริ่มหมดแล้วละครับจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาข้อพิพาทชายแดนมีอยู่หลายพื้นที่ในโลกนี้นะครับปัญหาแต่ละปัญหาก็แตกต่างกันออกไปสำหรับอาร์เมเนียแล้วนะครับส่วนตัวแอดมินเองก็เข้าใจนะครับว่าเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยสภาพเศรษฐกิจนี้ไม่ดีนะครับต้องอาศัยเพื่อนบ้านโดยเฉพาะจอร์เจียและถึงแม้ว่าอาร์เมเนียจะไม่ค่อยโอเคกับเพื่อนบ้านอย่างตุรกีกับ azerbaijan เท่าไหร่นะครับแต่ว่าอาร์เมเนียก็หวังพึ่งพาตุรกีอยู่ไม่ใช่น้อยเพราะว่าเศรษฐกิจดีกว่านะครับและอาร์เมเนียก็หวังพึ่งพี่ใหญ่อย่างรัสเซียเป็นหลักด้วยในขณะเดียวกันนะครับด้วยสภาพที่อาร์เมเนียด้อยทางเศรษฐกิจกว่าเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คิดถึงโหยหาความยิ่งใหญ่นะครับของอาณาจักรของตัวเองในอดีตว่ามีพื้นที่ไปถึงตรงโน้นถึงตรงนี้ถึงตรงนั้นนะครับถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยอาร์เมเนียแทบไม่มีเอกราชเป็นของตัวเองเลยนะครับเป็นเมืองขึ้นมาโดยตลอดพื้นที่ที่เสียไปส่วนใหญ่เสียให้กับตุรกีมาตั้งแต่สมัยไบเซนไทน์กับออตโตมันแล้วละครับแต่ว่าอาร์เมเนียก็อ้างไปไกลกว่านั้นอีกก่อนคริสตกาลนั่นแหละครับซึ่งมันไม่มีประโยชน์เพราะต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับถ้าจะอ้างอดีตไม่รู้จักจบสิ้นแน่นอนแล้วครับประวัติศาสตร์มีไว้ให้ศึกษาเท่านั้นไม่ได้มีไว้ให้ยึดติดนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนเขียนมันขึ้นมา